ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตทางการคลังที่อาจกัดกินอนาคตของเราหากเราไม่แก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยด่วน แต่มาดูกันว่าเหตุการณ์หลังการแพร่ระบาดของ COVID-19 ได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเงินของประเทศเราไปอย่างไรบ้าง และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันซ่อนความเสี่ยงขนาดไหนสำหรับทุกคนในสังคม หลังจากวิกฤต COVID-19 พื้นที่ทางการคลังของไทย ลดลงอย่างน่ากลัวจนแทบไม่เหลือที่ว่างสำหรับการกู้ยืมเงิน เพื่อใช้จ่ายเพิ่มเติมภายใต้กฎหมายงบประมาณเนื่องจากประเทศไทย ประสบปัญหาขาดดุลติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีรายจ่ายที่จำเป็นต้องออกไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสัดส่วนที่สูงมาก ตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายสำหรับสวัสดิการสังคม โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หรือการชำระหนี้เดิม ที่ผูกพันไว้ล่วงหน้า ทำให้งบประมาณส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับเรื่องเหล่านี้ก่อนที่จะเหลือสำหรับการลงทุนใหม่ บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหลายแห่งได้ส่งสัญญาณเตือนภัย ด้วยการปรับลดมุมมองอันดับเครดิตของไทยจาก Stable เป็น Negative เมื่อเร็วๆนี้สิ่งนี้บีบคั้น ให้รัฐบาลต้องเร่งเดินหน้าปรับโครงสร้างการคลังครั้งใหญ่ภายใต้กรอบแผนการคลังระยะปานกลาง หรือที่เรียกว่า MTFF Medium Term Fiscal Framework ซึ่งเป็นแผนงานที่ออกแบบมาเพื่อวางรากฐานทางการเงินที่แข็งแรงขึ้น โดยมีเป้าหมายหลักคือลดอัตราการขาดดุลให้ต่ำกว่าร้อยละสามของ จี ดี พี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และสร้างเสถียรภาพทางการเงินการคลังให้มั่นคงยิ่งขึ้น เพื่อให้ประเทศสา มารถรับมือกับความผันผวนของเศรษฐกิจได้ดีกว่าเดิม แผน MTFF นี้ระบุรายละเอียดชัดเจนว่า จะเพิ่มประสิทธิภาพ และฐานรายได้จากหลายช่องทางเช่น การนำเทคโนโลยีและข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data มาเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานต่างๆผ่าน Data Lake เพื่อขยายฐานภาษีที่เก็บได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังรวมถึงการทบทวนโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และการปรับค่าลดหย่อน บางรายการที่อาจไม่ยุติธรรมอีกต่อไป พร้อมทั้งการจัดระเบียบการใช้เงินให้เข้มงวดขึ้น เพื่อป้องกันการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่และนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่างกันอย่างรุนแรง หัวใจที่อ่อนไหวที่สุดทางการเมือง คือการปรับอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่ปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละเจ็ดซึ่งกฎหมายกำหนดเพดานสูงสุดไว้ที่ร้อยละสิบแผนที่ระบุว่า หากเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวเต็มศักยภาพในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะมีการปรับขึ้น VAT จาก เจ็ด เป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปรับขึ้นอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยจะมีมาตรการบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและภาคธุรกิจควบคู่ไปด้วยเช่น การให้สิทธิลดภาษีหรือเงินชดเชยสำหรับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนัก ประเทศไทยไม่สามารถเดินต่อด้วยสูตรเดิม คือการขาดดุลเพิ่มขึ้นแล้วกู้เงินเพิ่มอีก โดยหวังพึ่งการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป เพราะพื้นที่การคลังที่เหลือน้อยลงนี้ทำให้ความสามารถในการรับมือวิกฤตใหม่ๆ เช่นภัยธรรมชาติ หรือเศรษฐกิจตกต่ำลดลงตามไปด้วยในขณะเดียวกันการคงสถานะหนี้สาธารณะในระดับสูงต่อเนื่อง โดยไม่มีแผนปรับโครงสร้างที่ชัดเจน ก็ย่อมเพิ่มความเสี่ยงต่ออันดับความน่าเชื่อถือของประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่ดอกเบี้ยการกู้ที่สูงขึ้น และปัญหาเศรษฐกิจอื่นๆ ในระยะยาว การขึ้น VAT แม้จะเป็นยาขม ที่หลายคนไม่ชอบแต่ในแง่โครงสร้างทางการเงินมันเป็นภาษีที่จัดเก็บได้อย่างเสถียรและครอบคลุม เพราะสัมผัสกับการบริโภคในชีวิตประจำวันของทุกคนอย่างไรก็ตามการปรับขึ้นจำเป็นต้องออกแบบ มาตรการบรรเทาอย่างตรงเป้าหมาย โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย และธุรกิจขนาดเล็กเช่น การยกเว้น หรือลดอัตราภาษีสำหรับสินค้าจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ซ้ำเติมกำลังซื้อและการจ้างงาน เพราะถ้าไม่ระวังมันอาจทำให้คนจนยิ่งจน และธุรกิจเล็กๆ ปิดตัวเพิ่มขึ้น ที่สำคัญคือต้องปฏิรูปรายจ่าย และวินัยทางการคลังอย่างจริงจังลดรายจ่ายที่ซ้ำซ้อน หรือไม่จำเป็นปรับระบบสวัสดิการให้ตรงเป้าหมายมากขึ้น เช่นจัดสรรงบสำหรับคนที่ต้องการจริงๆ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งบประมาณในทุกบาททุกสตางค์เช่น ใช้การประเมินผลเพื่อเห็นว่าการลงทุนก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ท้ายที่สุดแล้วการสร้างความยั่งยืนทางการคลังไม่ใช่แค่ แผนบนกระดาษ แต่ต้องสะท้อนผ่านการตัดสินใจเชิงนโยบายที่กล้าหาญโปร่งใส และสื่อสารกับสังคมอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมประเทศจำเป็นต้องปรับตัวเช่นขึ้นภาษีบางประเภทลดรายจ่ายบางส่วน และใช้งบประมาณอย่างรอบคอบมากขึ้น เพื่อไม่ให้อนาคตรุ่นต่อไปต้องแบกรับภาระหนักหน่วงจากหนี้สินที่สะสม คุณคิดอย่างไร การขึ้น VAT นั้นยุติธรรม หรือไม่สำหรับทุกคน หรือรัฐบาลควรตัดรายจ่ายทางการเมืองออกมากกว่านี้แทน มาบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ และสนทนากัน อาจมีมุมมองที่ใครหลายคนพลาดไป